ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาเจอกันนะคะในคลิปเปิดถุงอีกหนึ่งครั้งนะคะ อีกหนึ่ง EP ก่อนอื่นเลยก็ต้องกล่าวสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ วันสงกรานต์เนาะก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรง พ้นจากโรคภัยใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็ขอบพระคุณนะคะที่ยังดูกันอยู่ <laughs> วันนี้มาเปิดถุงที่ตกค้างจากเมื่อคลิปที่แล้ว จริงๆ จะเรียกว่าตกค้างไหมก็ตกค้างแหละเพราะว่าอันเนี้ยคือของที่เหลือจาก ของรอบที่แล้ว เพราะว่าของมันมาไม่ถึง หลักๆเลยคือจะเป็นของวัตสันนะคะ เป็นตั้งแต่ของเดือน มีนานะคะจินสั่งตั้งแต่แบบช่วงวันเกิดจินอะนะคะ นั่นแหละอะของเพิ่งมานะคะ ก็จะมีอยู่ตรงนี้3กล่อง แอบมีตรงนี้นิดหน่อยทุกคน อันนี้ขอเปิดอันนี้ก่อนเลยได้ไหมอะอันนี้คือจริงๆมันได้ปะวะ มันได้ไหมที่จะต้องพูดได้ไหมแต่คือเป็นความภาคภูมิใจที่เราไปหามาได้ นั่นก็คือ set box ของโซจูพอแค่นี้ก็พอนะ เพราะมันเป็นแอลกอฮอล์เดี๋ยวมันจะไม่ดีนะคะ ซึ่ง set box อันนี้มันแบบมีโซจู4ขวด มีถ้วย มีแก้วอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละนะคือความชอบนะคะ มันน่ารักดี พอดีมีแม่ค้าหิ้วนะ ก็เลยสั่งนะคะมาต่อมาเป็นเริ่มจากอันบนก่อนละกันนะคะ อันนี้เป็นของที่ งงๆมายังไงไม่รู้งงๆมากเลยนะคะ อย่างที่จินบอกว่า เวอรีน่าเขาจะมีถ้าเกิดว่าเขามีฐานข้อมูลอย่างจินนะเป็น ลูกค้าที่ไม่ว่าจะซื้อจาก ไลน์ก็ดีหรือจะเป็นพวกอะไรนะ Shopee Lazada อะไรก็ดี คือเขาจะมีข้อมูลของเรา เขาจะมีฐานข้อมูล เขาก็จะโทรตามเบอร์นะคะ อันนี้ก็รอบก่อนก็โทรตามเบอร์เนาะ ก็มีโปรอะไรเงี้ย รอบนี้ก็มีโปร แต่คือเป็นโปรที่ค่อนข้างที่จะดี ซึ่งเราก็กินอยู่เป็นประจำ รอบนี้ได้มาทั้งหมดนี้นะคะ ในราคา 999 ได้เวอรีน่ามาทั้งหมด 5 กล่องนะคะ 5 กล่องปกติเวอรีน่ากล่องหนึ่งอะตกอยู่ประมาณ ถ้าในวัตสันน่าจะ 490 เนาะ แต่คืออันนี้ได้มา 5 กล่องในราคา 999 แล้วก็มีของแถม ซึ่งตอนที่เขาโทรหาจินอะจินก็กำลังแบบ คุยงานอะไรอยู่จินก็เลยอาจ้าเอามาเอามาอะไรเงี้ย แล้วก็เลยได้ของเอ้าขวด ได้ตัวนี้ของแถมมานะคะ เป็นเซรั่มของเวอรีน่า Wonder Boosting Serum ซึ่งจินแกะขวดไปใช้แล้วนะคะ มันจะเป็นเนื้อแบบเจลใสๆ เดี๋ยวก็อีก น่าจะเจอกันในอันนี้แหละ ถังขยะแหละ เพราะว่ามันมีนิดเดียวเอง มีแค่ 15 ml นะคะ เขาบอกว่าเป็นเซรั่มบำรุง หน้าสุดอ่อนโยน อุดมไปด้วยสารสกัดธรรมชาติจากรังนกนะคะ ดอกเอเดไวท์และคอลลาเจนที่มีประสิทธิภาพในการฟื้นฟูเซลล์ผิวนู่นนี่นั่นต่างๆใดๆนะคะ ก็นั่นแหละนะคะสำหรับตัวนี้ก็อันนี้คือแถมมา ไม่รู้ราคาเหมือนกัน เพราะว่าไม่ได้มีบอกนะ ว่าเท่าไหร่นะคะอันนี้คือของแถมหนึ่ง อันนี้ของแถมอีกหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือเป็นคอลลาเจนของเขาเหมือนกัน อันนี้ได้มา3ซองนี่นะคะ อันนี้คือของแถมเขาจริงๆไปแล้วซองหนึ่ง อันนี้ก็เคยกินอยู่นะคะสำหรับตัวนี้ นี่คือของแถม แล้วก็เขาบอกว่าอะไรไม่รู้ คือตอนนั้นจินบอกตรงๆว่าจินแบบงงกำลังแบบคุยงานคุยหรือว่าคุยกับผู้ชายอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้กำลังแบบเตาะผู้ชายอยู่ที่ทำงานอะไรเงี้ย มันก็เสียงดังนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เขาบอกว่าคะแนนอะไรสักอย่างนั่นแหละ จินมีคะแนนอยู่หรือยังไงไม่รู้เขาบอกว่าแลกของอะไรเงี้ยเขาก็ถามว่าไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะเอาเป็นกางเกง หรือจะเป็นกาแฟดีคะไอเราก็อะไรไม่รู้ก็เอาเป็นกางเกงแล้วกันค่ะ กางเกงกระชับสัดส่วนนั่นก็คือเป็นตัวนี้นะคะ เป็นเวอรีน่า Slim Fit Body นะคะ กางเกงกระชับสัดส่วน ซึ่งเขามาเป็นกล่องแบบนี้ทุกคน ตอนแรกที่จินแกะมาจินนึกในใจว่าโอ้กูใส่ไม่ได้แน่นอนเลยคือ มันน่าจะเล็กมาก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจินไประเบิดไซส์มาแล้วเพราะจินใส่แล้วนะคะ จริงๆมันเล็กกว่านี้มันประมาณเนี้ยมันมาแบบประมาณเนี้ยจินนึกในใจอุ้ยใส่ไม่ได้แน่เลย แต่ก็ระเบิดไซส์ยัดจนได้แล้วก็คือใส่ดีด้วย คือเขาจะเป็นกางเกงกระชับแบบเนี้ยขาประมาณนี้นะคะ คือแบบยืดได้เยอะมาก แล้วก็คือแบบเก็บแบบไอ้ปิไอ้รอยปิ้นๆของเราข้างหลังค่ะคือดีมากเลยนะคะ แล้วแบบใส่ดีอะนะคะ อันนี้คือเหมือนกับเขาแลกแต้มมาหรือยังไงสักอย่างนั่นแหละ ได้มาถือว่าคุ้มมากเนี่ย ได้มาทั้งหมดนะ999 คือแบบคุ้มนะคะอ่ะต่อมาหมดแล้ว ต่อไปคือน่าจะเป็นของอะไร ของวัตสันทั้งหมด เดี๋ยวดูก่อนนะ มีอะไรที่ยังไม่ใช่ อ๋อ อันนี้ได้มาจาก อันนี้จะได้มาจากอะไรอ่ะ น่าจะเป็นไม่เซเว่นไม่ใช่ดิโลตัสหรือบิ๊กซีสักอย่างนะคะ อันนี้ซื้อมาเพื่อทำคอนเทนต์นะคะ เขาบอกว่าเนี่ยลองถูแล้วก็ดมมันหอมจริงอ่ะ อันนี้กลิ่นนี้หอมดีคอมฟอร์ต คือซื้อมาทำคอนเทนต์ มีคอนเทนต์ คือซื้อมาเล่นกิจกรรมว่างั้นเถอะอะนะคะสำหรับตัวนี้ เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ซื้อมานะคะ แล้วก็ได้เขาลดราคานะคะของเอลิสเหรอผ้าอนามัยนะคะลดอยู่ที่โลตัสอยู่ที่แบบ20 บาทเองอะแต่จริงก็ยังไม่ได้ดูบิลเลยนะ ปกติเขาเท่าไหร่ไม่รู้อะนะคะ ปกติจีจะใช้แต่โซฟีแบบสุดเย็นอะไรเงี้ย แต่นี่เห็นแบบหลายหลายหลายคนรีวิวจำไม่ได้ว่าตัวเองได้ใช้มั่งหรือเปล่า แต่ก็น้อยมากเลยที่แบบมีความรู้สึกว่าตัวเองได้ใช้หรือไม่ใช้ เพราะว่าทุกทีจะใช้โซฟีสูตรเย็นซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ หลักๆเลยนะคะ ก็เลยได้มา2อันนะคะ20 บาทนะ ต่อมาอันนี้จินได้มาจาก อันนี้น่าจะได้มาจากโลตัสนะคะ เขาลดเหลืออยู่ 20 บาทหรือ 25 บาทนั่นแหละทุกคน คือแบบโลตัสลดเยอะอะนะคะ แล้วก็มีตัว อันนี้อีก 24 บาท ลดเหลือ 24 บาท Maybelline Fit Me นะคะ ซึ่งเราก็ใช้อยู่แล้ว แล้วมีสีนี้สีเดียวที่ลดเหลืออยู่ 24 บาทนะคะ เป็นสี 228 นะ อันนี้ก็ลดเหลือ 20 หรือ 24 บาทนะคะ แล้วก็เห็นมีตัวนี้ของ เจ้านางนะคะ เจ้านางออกเป็น รองพื้น เราก็อยากลอง เพราะว่าเขาเน้นในเรื่องความปกปิดใดๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะ แป้งเขาก็ดีแต่จินอะพักหลังตั้งแต่แบบใส่แมสอะจินก็ไม่ค่อยทาแป้ง อะไรอะแป้งพับอะเพราะว่ามันเลอะแมสอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยชอบนะคะ ก็เลยอ่ะเห็นเขาออกอันนี้มาหรือเขาออกมานานแล้วก็ไม่รู้แต่เพิ่งเห็นก็เลยแบบอ่ะหยิบมานะคะ ผิวสีแทนกับผิวสีขาวเหลืองนะ วันนี้ก็ใช้อยู่ซึ่งจินชอบ finish ของการใช้เนี่ยคือแบบเหมือนกับเขาแบบเบลอรูขุมขน แล้วก็ค่อนข้างติดทนระดับหนึ่งแล้วก็ ไม่รู้สึก เรียกไงเหนอะหนะตอนแบบ ระหว่างวันรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะคะจะใช้แบบ2สีผสมกันเลยสำหรับเจ้านางอันนี้น่าจะ49ไหม49หรือ59สักอย่างมาในปริมาณ5กรัมนะเอามาลองลดอยู่นะคะสำหรับตัวนี้คือลดนะอ่ะต่อมาเป็นถุงของอุ้ยเพิ่งเห็นสภาพกล่องขนาดนี้เลยเหรอ อันนี้เป็นถุงของ วสันต์นะคะอ่ะจริงๆอันนี้มาทีหลังต้องเอานี้ก่อนอันนี้เป็นเซตแรกของเดือนเกิดนะคะ หนักๆเลยก็คือ ทิชชู่ <laughs> สั่งทิชชู่มาทั้งหมด2 4 6น่าจะ8กล่องอะนะคะเพราะว่าเป็นอะไรที่เราต้องได้ใช้อยู่แล้วนะคะทิชชู่ของวสันต์ก็คือบอกเลยว่าดีนะคะถูกและดี ปกติเขาจะอยู่ที่กล่องละ49บาทแต่ถ้าซื้อ49จะมีซื้อ1แถม1แล้วก็ลดไปอีก 5% อะไรประมาณเนี้ยตกแล้วก็อยู่ที่ประมาณแบบ20กว่าบาทซึ่งดีงามมากอันเนี้ยคือแบบไม่รู้จะพูดยังไงแล้วว่าเป็นทิชชู่ วสันต์ที่แบบ เหนียวดีนะคะถามความถึงความนุ่มไม่นุ่มเท่าตัวอื่นแต่เหนียวนะคะไม่เป็นขุยคือเลิศมากนะคะก็เลยแบบนั่นแหละสั่งมาจุกๆนะคะไหนๆเขาก็มาส่งถึงบ้านเราแล้วเราก็ เอามาเลยนะจ๊ะอ่ะอีกหนึ่งกล่องเอาว่าแล้วจริงก็มีทิชชู่ตัวนี้อันนี้ก็เอามาเล่นกิจกรรมเหมือนกันของเซนล็อก ถ้าถามถึงความนุ่มอ่ะเซนล็อกนุ่มกว่าแต่ถ้าถามถึงความแบบทนอ่ะวสันต์ทนกว่านะคะอ่ะอีกหนึ่งกล่องนะคะอันนี้หนักโอ้นี่หนักนะคะ จินบอกแล้วว่า 80% ของกล่องของ เดือนเกิดอะ กันแดดทั้งนั้นเพราะกันแดดหมดนะคะอ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มอย่างอื่นก่อนละกันนะ <laughs> ที่ไม่ใช่กันแดดนั่นก็คือผลิตภัณฑ์น้ำยาบ้วนปากนะคะของฟูคารินนะคะ คืออันเนี้ย ถ้าเกิดว่า ถ้าถามว่าชอบใช้ของยี่ห้ออะไรจินอะจะชอบอันนี้ฟัวคารินนะคะ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ซื้อใช้เพราะเขาไม่ค่อยมีโปร แต่อันเนี้ยเขามีโปรเขาชิ้นที่2 1 บาท ก็เลยซื้อมานะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าเท่าไหร่ หรือว่าชิ้นที่2 1 บาท หรือว่า 108 บาท ชิ้นที่2 1 บาทนะคะ ตกแล้วก็เหลืออยู่50กว่าบาท ซึ่งแบบ อันเนี้ยน้ำยาบ้วนปากของฟัวคารินเนี่ย เป็นผลิตภัณฑ์ที่ แพทย์ หมอฟันอะเขาเรียกอะไรนะ นั่นแหละหมอฟันอะนะคะเขาแนะนำนะคะสำหรับน้ำยาบ้วนปากของยี่ห้อนี้นะคะ แล้วก็ มีอะไรอีกน้ำยาแช่คอนแทคเลนส์นะคะน้ำยาแช่คอนแทคลดเหลืออยู่100น่าจะ182 บาทนะคะ นี่สำหรับตัวนี้ได้ตัวเล็กมาด้วย ตอนนั้นโปรรอบนั้นนะคุ้มมากที่ซื้อ1แถม1กระปุกใหญ่นะคะ อันเนี้ยมันเป็นอะไรที่เราต้องได้ใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วก็เลยเอามานะคะ แล้วก็ทิชชู่อีกค่ะ ยังไม่จบกับทิชชู่นะคะ อันนี้ว่าจะเอาไปที่ทำงานนะคะ <coughs> เป็นทิชชู่แบบพกพาสะดวกนะ อันนี้เขาน่าจะลดเหลือ กระดาษทิชชู่ เท่าไหร่ ลดเหลือ44 บาทนะคะ ปกติเขาอยู่ที่49 บาท ลดไป 5% ก็เหลือ44 บาทนะ แล้วก็ <coughs> ได้ตัวนี้มา eye cream ไม่ได้ทา eye cream มานานมากทุกคน ก็เลยแบบเห็นตัวนี้เขาชิ้นที่2 1 บาท ก็เลยเอามานะคะโลจูคิดนะเขาจะเป็นหลอดแบบประมาณนี้นะคะ มาในปริมาณ 10 ml นะคะ ราคาอยู่ที่โลจูคิด ราคา300 บาทนะคะ ซื้อ1แถม1ซื้อ1แถม1มั้งอันเนี้ยนะคะ ก็ตกแล้วอันละ150 บาทก็โอเคอยู่นะสำหรับ เขาเรียกอะไรนะครีมทาใต้ตานะคะ อันนี้เพิ่งได้ลองใช้อุ้ยผม เพิ่งได้ลองใช้ยังไม่รู้ว่าจะดีจะเลิศยังไง แต่สำหรับรูจูคิดเขาแบบสำหรับใต้ตาเขาว่าดีก็เขาว่าดีก็ดี <laughs> ต่อมาเป็น เข้าสู่หมวดกันแดดกันหมวดกันแดดทั้งหมดทุกคน ได้กันแดดมาชิ้นที่2 1 บาท นั่นก็คือกันแดดของ คุณแม่สายป่านนะคะ ที่คุณแม่สายป่านแบบแนะนำรีวิวมากมายนะคะ แล้วเราก็ยังไม่ได้ลองเลย ก็ได้ลองแล้วก็โอเคดีจริงนะคะ เนื้อเขาออกจะเป็นสีขาว แต่พอแบบทาเข้าไปแล้วอะเอ้าซึมเข้าผิวหายไปเลยนะคะ ก็ถือว่าโอเคดีไม่รู้สึกว่าแห้งเบาสบายดี ไม่รู้สึกเหนอะหนะคือก็โอเคถือว่าชอบนะคะ ใช้ได้อยู่ประมาณยังไม่ถึงอาทิตย์ดีนะคะ อันนี้ชิ้นที่2 1 บาท ปกติแล้วอยู่ที่เท่าไหร่จีก็รอแบบรอเขาลดราคามาเรื่อยนะคะสำหรับตัวเคที่ดอเนี่ยตัวเนี้ยนะคะ น่าจะ400 เคที่โดเคที่โด เคที่โด เคที่โด450 บาท ชิ้นที่2 1 บาทนะคะ นี่ ได้มาก็ถือว่าเออคุ้มดีนะคะ ตกแล้วเหลืออยู่ 200 กว่าบาทนะ ก็โอเคนะคะสำหรับกันแดดหน้า 40 ml ด้วยนะคะสำหรับ ผลิตภัณฑ์กันแดดไปหนึ่งนะ ยังไม่จบกันแดดทุกคน กันแดดหน้ายังอีกยังอีกนะคะ กันแดดหน้าตัวนี้ของนิวเวียนะคะ ชิ้นที่2 1 บาทเหมือนกันนะจ๊ะ เป็นของนิวเวียSpot Clear นะคะ อันนี้เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวจะแบ่งกันกับน้องนะคะ นิเวียตัวนี้ น่าจะอยู่ที่ 699 บาทนะคะ ชิ้นที่2 1 บาท แล้วมันลดอะไรไม่รู้มันเหลืออยู่ 689 มันได้มา2ชิ้น 689อะทำไมมันเป็น 689อะ ถือว่าคุ้มมากนะคะ เพราะปกติกล่องหนึ่งอะคือ 600 กว่าบาท ได้มา 2 อันตกแล้วเหลืออยู่ประมาณแบบ 300 กว่าบาท 2 ชิ้นด้วยอะคือแบบเหมือนเขามีโปรมีอะไรของเขาสักอย่างนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ลองเลย แต่ก็แกะออกมาดูแล้วแหละว่าแพ็กเกจเขาเป็นยังไงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ 40 ml นะคะ สำหรับนิเวียนี่ก็น่าจะเป็นแบบกันแดดช่วยในเรื่องการแบบป้องกันสิวฝ้าอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ น่าจะเป็นแบบเป็นเกี่ยวกับเรื่องฝ้านะคะ หลักๆนะ เดี๋ยวจะแบ่งกันกับน้องนะคะสำหรับตัวนี้ถือว่าคุ้มและอีกหนึ่งตัวนิเวียอีกเหมือนกันตัวนี้คือก็คุณแม่สายป่านรีวิวอีกเหมือนกัน <laughs> แล้วก็นะตามตกคนอื่นเขาไปทั่วเหมือนกันนะคะสำหรับตัวนี้ราคาเต็มอยู่ที่ราคานางแรงอยู่นะสำหรับตัวเนี้ยนะคะ999ไหม ใช่ค่ะ 999 บาทนะคะ เขาลดเหลือ อันนี้น่าจะแลกซื้อหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เหลือ 488 บาท อันนี้น้องฝากนะคะ น้อง อันนี้เขาฝากซื้อ คือนางอะถามจินอยู่ตลอดว่า พี่คือนางเป็นมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องฝ้า แล้วเราอะไม่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับฝ้าใช่ไหม คือ แม่เนี่ยแม่ก็ไม่เป็นฝ้าแต่พี่สาวจินออกแนวไปทางเป็นฝ้านะคะ เราก็เลยให้คำปรึกษาของความแบบการแบบ ฝ้าได้ไม่เท่าไหร่นัก สิวยังพอได้ แต่ฝ้าเนี่ยไม่ค่อยได้เพราะเราแบบไม่ได้มีปัญหาตรงนั้น แต่ว่าเห็นคนรีวิวตัวนี้เยอะก็เลยแนะนำนางตัวนี้นะคะ นางก็เลยอ่ะฝากสั่งให้หน่อยนะคะสำหรับตัวนี้ Nivea ตัว Luminous Spot Clear Treatment คือชื่อนางคล้ายๆกันนะ อันนี้ Luminous Spot Clear Treatment อันนี้ก็ Luminous Spot Clear แต่ไม่ใช่ Treatment อะ Oil Control อันนี้มี Oil Control นะคะ อันนี้ก็ของน้องนะคะ อ่ะ ต่อมายังไม่จบกับกันแดดนะคะ กันแดดตัว นะมา ชิ้นที่2 1 บาทจัดมาเคที่ดอมเหมือนกันนะคะสำหรับตัวนี้ คุณแม่ จะบอกว่ากันแดดนี่คือไปตามตกกับคนอื่นเขาจะเป็นส่วนใหญ่นะคะสำหรับตัวนี้ Cathy Doll 259 บาทนะคะ ชิ้นที่ 2 1 บาทนะสำหรับตัวจินเพิ่งลองแกะลองใช้คือเขาเป็นเนื้อสีขาวแบบนี้ทุกคน เนี่ยเป็นเนื้อสีขาวแบบนี้ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นเนื้อครีมหนักๆ แต่พอถูไปอ่ะเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะประมาณเนี้ย แล้วเห็นปะเหมือนมีน้ำไหลออกมา มันเป็นแบบ อารมณ์แบบ ครีมน้ำแตกของ Cathy Doll ที่เขาแบบว่า มีมาอย่างช้านานอะไรเงี้ย แล้วก็คือพอทาเข้าไปนะมันหายไปเลยแบบ มันหายฟุบฟับไปเลยน่ะ งงมาก ตอนแรกใช้ครั้งแรกคืองงมากนะ แต่ว่ามีความกลิ่นหอมอ่อนๆเบาๆ แล้วก็สักพักหนึ่งเขาก็จะแห้งเซ็ตตัว จะบอกว่าแปลกก็แปลก จะบอกว่าชอบก็ชอบนะคะ มีความกลิ่นหอมเลิศอยู่สำหรับตัวนี้นะคะ ก็นั่นแหละได้มาในราคาถูกดีนะคะได้มาปริมาณ 138 ml ก็โอเคอยู่นะ ชิ้นที่2 1 บาทเลิศเก๋อยู่นะ แล้วก็ได้ตัวนี้มาอีกหนึ่งกันแดดนิเวียนะคะ ก็บอกแล้วว่าคลิปนี้คือแบบกันแดด 80% นะคะ <laughs> เยอะมากกับกันแดดนะคะสำหรับตัวนี้นิเวียตัวนี้เป็น นิเวียอะไรเอ่ย นิเวีย Extra Bright Super C Plus Serum นะคะ SPF 50 PA อีก 3 บวกนะคะ ขวดใหญ่บิ๊กบึ้มมากมาในปริมาณ 320 ml ทุกคนเขาลดเหลือปกติราคาเต็มเขาจะอยู่ที่ 279 เขาลดเหลือ 196 บาทสำหรับตัวนี้นะคะ คือแบบ ลดเยอะดีแล้วก็ขวดใหญ่บิ๊กบึ้มมากนะคะ ก็เลยแบบเอามาอยากลองด้วยเพราะดูสีดูอะไรเขาน่าใช้ดีอะนะคะ คือแบบกันแดดจินน่าจะหลังจากจบคลิปเปิดถุงเดือนนี้น่าจะอีก 3 เดือนนู่นแหละถึงจะเปิดถุงอีกทีเพราะว่ากันแดดก็มีครบหมดแล้วทุกอย่างมีครบหมดแล้วตอนนี้นะคะ อีกหนึ่งกันแดด <laughs> ยังไม่หมดกับกันแดดนะคะ อีกหนึ่งกันแดดของวัสลีนนะคะ ตัวนี้ซื้อชิ้นที่2 1 บาท อีกชิ้นหนึ่งให้พี่สาวไปแล้วนะคะ แบ่งกับพี่สาวไปนะคะ เป็นวัสลีน Healthy Bright Daily Sun นะคะ Refreshing อันนี้เป็นน่าจะแบบสุดเย็นๆ เนื้อเจลแบบเฮ้ยเย็นไหมนะ อ้าวไม่เย็นเหรอ แต่มันมีความแบบสโนว์มีรูปแบบนี้นะ ไม่แน่แต่น่าจะเย็นแหละนะคะ ให้พี่สาวไปหนึ่งนะคะ จินเคยใช้แล้วแบบชอบสำหรับตัวนี้ก็เลยอ่ะเอามานะคะ ราคาอยู่ที่ 229 บาทนะคะ ชิ้นที่2ตกแล้วเหลือชิ้นละ100กว่าบาทก็ถือว่าโอเคคุ้มอยู่นะคะสำหรับตัวนี้แบ่งพี่สาวไปแล้วด้วยนะคะ พี่สาวจ่ายตังค่านี้ให้ตังเยอะ <laughs> แล้วก็อันนี้แรกซื้อมาเป็นอายไลเนอร์ของเมเลสกาน่าจะได้มาในราคาอยู่50กว่าบาท44บาทไม่ใช่ เท่าไหร่นะ เมอร์เลสกา เมอร์เลสกา54 บาทใช่ค่ะ ไม่ใช่อ่ะ <laughs> อยู่ไหนอ่ะ มาแลกซื้ออ่ะ จินแลกซื้ออ่ะ อ้าว ไม่เห็นมี จำได้ว่าแลกซื้อมาในราคา อายไลเนอร์นี่ไง อ๋อ 77 บาท ราคาเต็มอยู่ที่ 158 แลกซื้อมาได้ในราคา 77 บาทค่ะสำหรับอายไลเนอร์ของ Merrezca ยังไม่เคยได้ลองนะคะ เดี๋ยวจะลองนะ อ่ะ หมดไป ส่วนอันนี้เป็นกล่องที่แบบเพิ่งมา เพราะว่าพี่สาวฝากสั่งกันแดดอีกนะคะ มึงก็ไม่บอกกูตั้งแต่แรกนะคะ ไม่บอกตั้งแต่รอบนู้นนะคะ เพราะว่านางอ่ะนางเป็นคนผิวแพ้ง่ายมากนะคะ นางก็เลยต้องหาซื้อแบบครีมซองมาลองใช้ก่อน นางก็ไปลองใช้ของ Biore ตัว Aqualis ตัวที่แบบตัวดังของเขานั่นแหละ แล้วปรากฏว่านางใช้ได้ นางก็เลยฝากสั่งนะคะ ตอนนี้ก็ให้นางไปแล้วนะคะ ก็เลยไม่อยู่ แต่ว่าของทั้งหมดที่เหลือที่สั่งก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้น้องสาวฝากสั่งนะคะ เป็นตัวว่าเราก็แกะหน่อย หรือว่าไม่แกะของนางวะเนี่ย หรือไม่แกะก็ได้อะ อันนี้เป็นตัว Neutrogena เป็น oil อะค่ะ เป็น oil ทาตัว น้องสาวเป็นคนประเภทแบบผิวแพ้ ผิวแห้งมาก นางก็เลยต้องมีแบบ body oil อะไรเงี้ย อันนี้ขอไม่แกะให้นางนะ เพราะว่าเป็นของนางนะคะ จาก 400 กว่าบาทลดเหลือ 299 แล้วก็เขาจะมีคูปองส่วนลดอะไรอีก 50 บาทไม่รู้นะคะสำหรับตัวเนี้ยนะคะ อ่ะ อันนี้ของน้องสาวนะคะ แล้วก็ของจินเองนั้นก็ยังคงกันแดดอยู่นะคะ ทุกคน ได้กันแดดมาอีก 2 ตัว 3 ตัว ได้กันแดดมาอีก 1 Biore นะคะ Biore ซื้อครบความเก๋ของมันก็คือตรงนี้นะคะ อันนี้ตัวออกมาใหม่ทุกคน อันนี้น่าลองใช้ ตอนแรกจินอะตั้งใจว่าจินจะซื้อของไม่อเนซ่าก็จะเป็นตัวอะไรนะเขย่าเขย่าแบบเนี้ยชิเซโดหรือสักอย่างนั่นแหละ พอตัวนี้ออกมาใหม่ปุ๊บ นางเป็นกันแดด เขาบอกว่าเป็นกันแดดน้ำตบ เป็นกันแดดน้ำตบ เคลือบผิวดุจชั้นน้ำบางเบาป้องกัน UV อันนี้คือออกมาใหม่ของออกมาใหม่นะ ยังไม่ได้ลองใช้เลย เนื้อจะเป็นแบบนี้เขย่าเขย่าแบบนี้นะคะ มาในปริมาณ 70 ml เอ้ย นี่เขาให้ทาหน้าหรือทาตัววะเนี่ย เขาให้ทาไหนอะนะ เดี๋ยวอ่านแป๊บหนึ่งนะ เขาบอกว่า อ๋อ สูตรกันน้ำกันเหงื่อนาน 80 นาทีเลยนะ เขย่าขวด 4-5 ครั้ง เทวารูปไล้บริเวณทั่วใบหน้าและลำคอจะโอเคกับหน้านะคะ อุ้ยมาในปริมาณเยอะนะ 70 ml นะทุกคน มันน่าจะเป็นน้ำแบบอันนี้แน่เลยอะแต่ยังไม่เห็นแบบ จินไปดูที่เคาน์เตอร์ว่ามีของปกติ ตัวของ Biore เนี่ยเขาจะมีแบบตัว test ให้ดูเนาะ แต่อันนี้ก็คือแบบ ไม่มี ก็เลยยังไม่ลอง เดี๋ยวเอาไว้ให้ลองก่อนนะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ กันแดดเนื้อเจล Biore Aqua Rich ของ Biore Aqua Rich ของพี่สาว 357 บาทสำหรับ Biore Berry ใช่ไหม ไม่ใช่ Biore อยู่ใส่ก่อน <laughs> ทำไมหาไม่เจอ Biore Aqua Rich Protect น่าจะเป็นตัวนี้ใช่ค่ะ 389 บาทนะคะ อุ้ยมาในปริมาณ 70 ml ได้เยอะอยู่นะสำหรับตัวนี้ ถือว่า นะคะ แล้วก็หนึ่งอีก Biore เพราะทำไมถึงซื้อ Biore เยอะ เดี๋ยวมันมีของแถมนะ เพราะเนื่องจากพี่สาวฝากสั่งอี Biore อันนั้นใช่ไหมก็เลยแบบพอกดเข้าไปในตะกร้าปุ๊บ เอ้ามันมีของแถม แล้วซื้อครบเท่านี้มันจะได้อันนี้ ซื้อครบเท่านี้ก็จะได้อันนี้ก็เลยนั่นแหละ สั่งมาอีกกันแดดนะคะ Biore ตัวนี้ก็เป็นตัวออกใหม่ แต่ก็ยังไม่ใหม่สุด อันนี้น่าจะใหม่สุดอะแล้วมันมีอีกหนึ่งตัวที่สุดอะหรือตัวนี้ว่าที่สุดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นกันแดดสุดอ่อนโยนสำหรับผิวแพ้ง่าย ป้องกันแบบPM 2.6 2.5 ใดๆต่างๆนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 357 บาท ใช่ไหม Gentle Milk Gentle Milk อยู่อันนี้ 389 บาท ราคาเท่ากันสำหรับ 2 ตัวนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้ลอง เดี๋ยวไว้ให้จินลองก่อนนะคะ ส่วนของพี่สาวให้ไปแล้ว แล้วก็มีอีกหนึ่งกันแดดจะกันแดดอะไรนั่งหนากันแดดของ Canmake นะคะ อันนี้ก็อยากลองมานานแล้วเห็นตั้งแต่แบบซื้อ1แถม1ในคอนวี่อยู่นานมาก แต่ก็ยังไม่ได้ลอง จนไปเห็นใครรีวิวสักอย่างว่าตัวนี้ดี ก็เอามานะคะสำหรับตัวนี้นี่เนื้อลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้ Canmake นะคะ ส่วนใหญ่ก็คือ Made in Japan นะคะ กันแดดเนี่ย Japan เขาแดดร้อนขนาดไหนนักหนาก็ไม่รู้นะคะ ก็คือแบบภาษา Japan ทั้งนั้นเลยนะคะ ได้มาในราคา Canmake อยู่ที่เท่าไหร่ Canmake อยู่ที่ 279 บาทเขาลดปกติเขาอยู่ที่ 449 เขาลดเหลือ 279 แล้วก็แถมตัวนี้มาอีกหนึ่งนะคะ ซื้อเพราะของแถมอีกเหมือนกันแหละ <laughs> ตัวนี้เป็นตัว Micellar Gel Refreshing นะคะ มูลค่า 250 บาทนี้ของแถมนะ 250 ดุนเด้อนะคะ ของยี่ห้ออะไรอันเนี้ย อันนี้ยี่ห้ออะไรอะทุกคน โคโรนาอะไรอะ <laughs> สักอย่างนั่นแหละนะคะ เขาแถมมานะอ่ะแล้วทุกคนมาดูนี่ของแรกซื้อ อันนี้ของแรกซื้อมานะคะ เป็น อะไร Nivea Body Safe Less Spray นะคะ ทาเต่าอะสเปรย์ฉีดเต่าเหลือ 55 บาท ลดก็เลยแบบปกติลดดีนะคะ แล้วก็แลกซื้อมาอีก ได้เป็นลูกอมลิโคล่านะคะ ปกติ 44 บาท ลดเหลือ 22 บาท คือเราได้ส่วนลดเราได้สิทธิ์แลกซื้อเยอะไงนะคะ ก็เลยแบบอ่ะแต่มันไม่มีอะไรน่าอยากได้ ก็เลยเอาลูกอมมาแล้วกัน แล้วก็ที่เหลือต่อไปนี้คือของแถมนะคะ ของแถมเซตแรก นี่คือของแถมเซตแรกที่ซื้อของครบน่าจะ 359 บาท แถมขนาดนี้แม่เจ้า Biore ตอนนี้ยังมีโปรอยู่ ถ้าจำไม่ผิดเมื่อวานจิเข้าไปดูนะคะ ได้มาทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ ได้เป็นลอรีเอะแผ่นเล็กๆมา 1 ได้เป็นกันแดดตัวใหม่ของเขาอีกหนึ่ง ซึ่งเป็นหลอดเล็ก ซึ่งจิก็อยากลองอยู่เหมือนกันสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นตัวประมาณนี้นะ เออ นี่นะคะ แล้วก็ได้ตัวนี้เล่นใหญ่จัดเต็ม วันนี้ว่าเนี่ยสระผมไว้เมื่อเช้า เดี๋ยวว่าจะทำสีผมนะคะ ก็คือเนี่ยแหละได้ตัวนี้มานะคะ อันนี้ราคาเต็มอยู่ที่ประมาณ 350 กว่าบาท 350 เนี่ยเขาแถมมาเขาบอกว่า 3 ชิ้นนี้ของแถมมูลค่า 500 กว่าบาท นะ แต่ก็ไม่รู้ว่า 500 ยังไง เพราะนี่มัน 350 อะนะคะ อันนี้เขาแถมมาจากการซื้อครบเท่าไหร่ทุกคนไปดูเถอะในวัตสันนะคะ วัตสันออนไลน์นะคะ อันนี้เขาจะเป็นสีอะไรไม่รู้แล้วก็ไม่เคยลองด้วยเนี่ย คือจริงก็ลองแกะออกมา มันจะมีแบบตัวทำเป็นโฟมอ่ะ มันจะเป็นโฟมทำสีผมอะนะคะ เขาจะว่ามีขวดนี้เป็นขวดปั๊มเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะเนี่ยแหละเดี๋ยวจะลองทำแล้วเขาก็จะมีแบบถุงมือมาให้ แล้วก็มีแบบทรีทเมนต์ผมมาเนี่ยคือจินแกะไงจินจะลองตั้งแต่เมื่อวานแต่คือแบบไปอ่านดูแล้วเขาต้องอย่างงู้นอย่างนี้ก็เลยอ่านเดี๋ยวค่อยทำแล้วก็พอซื้อครบ ถ้าซื้อครบ300ได้อันนั้น แต่ถ้าซื้อครบ800หรือ900ได้อันนี้นะคะ อันนี้เขาบอกว่ามูลค่า กี่ร้อยไม่รู้แต่คือมันได้แค่นี้เองนะคะ น่าจะแพงอะไรอะแพงแมสหรือเปล่าไม่รู้นะคะ นี่ได้ตัว คิวเรคือตุ้ย คิวเรลนะคะ มา2อันก็คือเป็นแบบเป็นขนาดทดลองนะคะ แล้วก็ได้แมสอันนี้คือของแมสยี่ห้ออะไรใดๆก็ไม่รู้เหมือนกัน นะ แต่ว่าเดี๋ยวว่าจะมันแบบเป็นสีที่ต้องสะอาดเนาะเนี่ยนะคะเขามีส่งมีสายแบบนี้ คือเอาไว้สามารถใส่อันนี้ได้ด้วยนะ อะไรนะ กองอ่ะนะคะ ซึ่งเดี๋ยวค่อยซัก อันนี้เดี๋ยวกะว่าจะเอามาไว้ใช้แบบตอนที่แบบอยู่บ้านแล้วออกไปตลาดจะได้ไม่ต้องเปลืองแมสแบบเป็นชิ้นอะไรเงี้ย เพราะปกติถ้าไปทำงานจินใส่แมสแบบเป็นชิ้นใส่ละทิ้งอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยเอาไว้ใส่แบบแค่แบบอยู่ไปบ้านออกไปตลาดอะไรเงี้ยก็พอนะคะ ก็น่ารักดี นะคะ หมดหรือยัง หมดแล้วค่ะทุกคน นี่ก็คือของที่ อ๋อ นี่ได้แถมมาจากซื้อของเมื่อวานอีกหน่อย ยาสีฟัน นะคะ อ่ะ หมดแล้วค่ะทุกคน หมด วันนี้มาแบบสั้นกระชับนิดหน่อยไม่เยอะไม่ยาวนะคะ เพราะเป็นของเก็บตกนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย